เอาล่ะนะผมกราบสวัสดีนักขุดแร่ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะครับผมก็คือช่อง SKTER_TV ครับผมวันนี้มาอยู่กับการสอนไปหาห้องลับที่ถูกซ่อนไว้หรือก็คือตามปกคลิปเลยนะผมคือห้อง Lucky Block โอเคก็หนึ่งก่อนได้นะผมฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วเราตัดไปเริ่มกันเลยดีกว่าอย่าช้าดีกว่านะครับผมโอเคนะผมสำหรับอย่างแรกเลยนะครับห้องลับนี้นะครับผมเป็นห้องที่เก็บแร่ Lucky Block ไว้นะครับผมซึ่งพอเราขุดLucky Block แล้วนะครับผมเราจะได้มาเป็นแร่ที่ชื่อว่า ชื่อเนี่ยมันเป็นปลาเป็นแร่ระดับ relic นะครับผมโอกาสขุดได้คือ1ต่อ1เลยก็คือขุดไปได้ 100% นะครับผมการบวกคูณก็คือ0นะครับและแร่นี้จะมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมจะอธิบายไปช้าๆโอเคอย่างแรกนะครับผมเราจะพาไปหาห้องกันก่อนห้องนี้นะผมถูกซ่อนอยู่ในโลกแรกนะครับผมถ้าใครอยู่โลก2ก็ต้องกลับมาโลกแรกด้วย portal ก่อนเนาะโอเคพอทุกคนกลับมาก็จะอยู่ห้องนู้นใช่ไหมครับวิ่งตามมาแล้วผมวิ่งผ่านร้านขายของไปนะครับมาที่บ้านนี่เลยอยู่ตรงนี้นะผมเดินขึ้นมาผมจะสอนวิธีเข้าง่ายๆเนาะอันนี้ผมใช้เผ่าเป็นเผ่าตัวเตี้ย ชื่ออ่านเลยว่าผมจำไม่ได้อะวิธีเข้าง่ายๆแล้วผมจะมี2วิธีเนาะก็คืออยู่ตรงนี้ตรงกล่องนี้แล้วโดดแล้วเข้าเลย นะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นคนตัวเป็นเผ่าตัวสูง ออกยากจังโอเคคนตัวสูงก็ใช้วิธีนี้ก็ได้เดินตรงหินนี้แล้วก็โดดไปแป๊บหนึ่งอะโดดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็รอตก แต่ผมแนะนำโดดตรงถังนั่นแหละดีสุดละฟึบนะนี่ครับผมเข้ามาต้องมุมนี้เท่านั้นนะครับสองมุมนี้ไม่ได้เนาะต้องมุมนี้เท่านั้นโอเคเข้ามาแล้วลงไปแล้วผมโอเคนี่นะพอเราลงมาแล้วก็จะเป็นเต็มไปด้วย lucky block นะครับผมซึ่งมีเลือดอยู่ทั้งหมด 10,000 นะครับเหมือนจะแล้วก็เหมือน pickaxe ระดับไหนจะมาขุดก็ได้นะผมแต่ผมแนะนำให้ late game นะครับค่อยมาทำเนาะ <laughs> เพราะว่า มัน10,000อะนั่งขุดไปเสียเวลาตายนะครับผมโอเคพอขุดแล้วเราก็จะได้ตามที่ผมบอกแล้วผมก็จะเป็นแร่ปลา นะครับซึ่งแร่นี้ทำอะไรได้เดี๋ยวโอเคพาไปที่ตรงเตาหลอมเลยดีกว่าไป warp โอเคนะผมก็สำหรับแร่นี้นะผมเราได้มาปุ๊บเราจะเอามา craft เป็นอาวุธจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าพอเรา craft เป็นอาวุธแล้วนะครับผมสมมตินี่ผมมี ผมยังไม่ได้ทำโอเคขอเวลาทำแป๊บหนึ่งนะครับใช้แค่เอาจริงใช้แค่3อันทำอาวุธสักชิ้นหนึ่งมาก็ได้นะผมสร้างมาเลยดีกว่าไปเร่งเวลา โอเคนะพอเราได้ออกมาแล้วนี่หน้าตามันจะออกมาเป็นปลาแบบนี้นะ นี่นะครับพอเราได้ออกมาค่า stat เป็นไงปุ๊บ นี่นะครับ ระดับ relic เลย damage เป็น0นะครับ <laughs> นี่คือความสามารถของอาวุธนี้ถามว่าเราทำมาเพื่ออะไร จริงๆผมไม่แน่ใจว่าตีไปถ้าเราไปผสมกับแร่อื่นมันจะมีความสามารถแบบว่าอย่างของอันเนี้ยเห็นปะมีความสามารถแบบว่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมเป็นความสามารถแฝงในอาวุธนะครับแต่ว่าอันนี้ฝากคอมเมนต์ทีเพราะว่าผมหาข้อมูลแล้วผมก็ไม่เจอเลยนะครับซึ่งถามว่ามีประโยชน์อย่างไรตอนนี้เท่าที่ผมรู้ก็คือเราเอาอาวุธนี้นะครับผมเอามาเพื่อตีบวกและเปิด achievement อันนี้ครับผมก็คือ upgrade master นะผมก็คือเราต้องทำการอัปเกรดให้ครบ อันนี้ของผมจะเปิดเป็นอันต่อไป 28% นะครับผม อันสุดท้ายเป็น 35 ซึ่งน่าจะอัปเกรด 1,000 ครั้งนะ เท่าที่ผมเดาเนาะ ซึ่ง achievement นี้นะผมเราจะได้ในด้านของ Crit Chance นะครับผม ถามว่า Crit Chance คืออะไร ก็คือการที่เราตีแล้วมันจะ double damage นะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นการ double หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมเอาไปใช้มันเหมือนไม่ double เท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆคือมีโอกาสติด cri นะครับผมก็แบบว่าถ้าสมมติเราตี 50 อาจจะ cri ไปเป็น100นะครับผมในกรณีถ้าเป็นการเบิ้ลเนาะ แต่ว่าค่าของ cri เกมนี้ผมไม่รู้ว่านับยังไงนะครับ โอเค เราตีบวกถามว่าตีบวกยังไง ก็แค่เราก็แค่เดินมาที่ร้านที่เขียนว่า Enchant นะครับผม เดินเข้าไปเลย จากนั้นเราก็เลือกอาวุธนะครับผมแล้วก็ตีเลยตีนะครับ ไม่ใช้ของอะไรเลยนะครับ แล้วก็ใช้เงินอยู่ที่0ไม่ต้องบอกว่า ตีบวกไปสักพักมันจะเริ่มใช้เงินเนี่ยนะเห็นไหมใช้เงินแล้วแต่ว่าเงินก็น้อยนะไม่น่าเจอเกินสัก 20 บาทได้นะถ้าที่ผมลองตีมา ไม่น่าเจอเกิน 20 นะครับ ก็อันนี้วิธีคือทำไปเงี้ยทำไปเงี้ยจนกว่าจะ แต่ถ้าเราตีบวกเผลอให้มันตันไปที่ 9 ก็คือมันจะ enchant ต่อไม่ได้นะครับ ก็คือต้องไปขุดแร่ใหม่นะผมในการเปิดนี่เห็นไหมไอเทมอัปเกรดผมก็จะมากขึ้นนะครับผมก็คือเอาไว้เปิด crit chance นะผมก็จริงๆ คลิปนี้มีแค่นี้เลยนะครับผมก็ผมอธิบายยังไงไม่เข้าใจยังไงก็ขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้นะผมคอมเมนต์แนะนำติทำกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมมีอะไรสงสัยยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบถ้าคลิปใหม่ยังไม่ลงนะครับผมก็ถ้าการพูดผมมันน่ารำคาญไปก็ขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้รีบอยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ